เมื่อถึงฤดูฝนความสดชื่นก็เริ่มขึ้น และเมื่อโอกาสมาถึง ผมก็ไม่พลาดโอกาสนั้น เพื่อออกไปขี่รถท่องเที่ยว จังหวัดแรกที่ได้เริ่มเดินทางไปเยือนเลยก็คือ จังหวัดแพร่ ก่อนที่จะเข้าไปจุดที่เราจะไปกางเต็นท์วันนี้เราก็ แวะชมพระธาตุภูแกก่อนนะครับ อยู่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นี่เอง
ขาวโพลนเลยดูดิ แน่นอนตกแน่นอน <laughs> เราไปได้
พอมาถึงวัดก็เจอฝนต้อนรับชุดใหญ่เลยทีเดียว ก็เลยจอดหลบฝนก่อน เดี๋ยวพอฝนซาซาสักหน่อยเดี๋ยวค่อยเดินขึ้นไปที่พระธาตุด้านบน
กินข้าวสลัด
ช่วงที่ผมเดินขึ้นไป
ข้าวสลัดคืออะไร
สลากกระพัด
ที่พระธาตุด้านบนนะครับ
แต่มันคือข้าว
ก็มีป้าคนหนึ่ง มาชวนผมบอกว่าวันเสาร์
คนลำพูน
มากินข้าวสลากด้วยนะ
เขาเรียกอะไร
ผมก็ไม่รู้หรอกว่า
ทางนี้เขาต้อง
ข้าวสลากคืออะไร ตอนหลังผมก็เลยมารู้ว่า
ที่
เป็นการถวายภัตตาหาร
แกง
เครื่องไทยธรรม
เหมือนทำทาน
แด่พระสงฆ์
ใช่ใช่
โดยไม่ได้มีความประสงค์
ลงทาน
อ่า
จำเพาะเจาะจงถวายพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง พระภิกษุรูปใดจะพึงได้รับก็ด้วยการจับสลาก
พรุ่งนี้ไปน่าน วันนี้เดี๋ยวนอนม่อนเติ๊ก
ต้องตรงกันกับสลากซึ่งทายกหรือทายิกาปักไว้ที่เครื่องภัตตาหารไทยธรรม
วันเสาร์ขึ้นไปน่าน
ที่ได้เตรียมไว้ถวายเท่านั้น ในล้านนามักทำกันราววันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12
แกงโฮลาบจีนเนาะ ล้ำขนาดพูดแล้วหิวข้าวเลย
พระธาตุปูแจประดิษฐานในเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 4 เมตร สูง 4 เมตร บรรจุพระธาตุตะตุ่มข้างขวา หรือกระดูกข้อเท้า ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นโบราณสถานที่สำคัญอยู่ที่จังหวัดแพร่ สร้างมาแต่โบราณนานหลายร้อยปี หลายยุคหลายสมัย และมีผู้ครองนครแพร่หลายๆพระองค์ ได้บูรณะปฏิสังขรณ์เป็นประจำเสมอมา งานนมัสการพระธาตุปูแจหรืองานขึ้นพระธาตุตรงกับวันขึ้น 11 ถึง 15 ค่ำ เดือน 3 ของทุกปี เมื่อได้เวลา ก็ออกเดินทางต่อ เพื่อไปจุดที่เราจะไปกางเต็นท์กัน วันนี้ เส้นทางบนถนนลอยฟ้า อากาศเย็นสบายและสดชื่นมาก มองไปตรงไหนก็มีสีเขียว บรรยากาศหลังฝนตกใหม่ๆ มีไอหมอกขึ้นบางๆ แล้วเราก็มาถึงที่พักของเรา ในเย็นวันนี้
นี่ไงร้านค้า สวัสดีครับ ของพี่ม่อนแม่เติ๊กป่ะครับ ติดต่อที่ป้านี่เนาะ อ๋อ จะอยู่ไหมจอดนี่ รู้แล้วรู้แล้วจอดรถ
เนื่องจากการมาที่ม่อนแม่เติ๊กเย็นวันนี้เราก็ไม่ได้ทำการจองหรือว่า booking อะไรมา เราก็มาด้นสดหน้างานเลย ก็เลยมาหาที่พัก แล้วเขาก็บอกว่ามี ทั้งโฮมสเตย์และลานกางเต็นท์นะ ผมก็เลยลองเลือกดูที่ว่าจะเป็นบ้านพักก่อน ก็เลยลองขอเข้ามาดูก่อน พอหลังจากเปิดเข้าไปดูแล้ว เราก็รู้สึกว่ามัน เหมือนจะทึบๆทึมๆ อาจจะอึดอัดเกินไป ผมก็เลย เลือกที่จะกางเต็นท์มากกว่า ชอบแบบอากาศโล่งๆโปร่งๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแน่นอนว่า เต็นท์และอุปกรณ์นอนต่างๆ เราก็เตรียมมา เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในการเดินทางทุกครั้ง เนื่องจากช่วงที่ผมมามันเป็นวันธรรมดา แล้วก็ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาในช่วงฤดูแบบนี้เท่าไหร่ ลานกางเต็นท์และจุดกางเต็นท์ต่างๆ แล้วก็ โฮมสเตย์มันก็เลยว่างเยอะ เราก็เลยเลือกได้ พอได้ที่แล้วก็จัดการกางเต็นท์ก่อนเลยครับ
ทานเป็นไหมคะ
ขีดขาววงเทวัน ไหนมันเป็นยังไงแมงสดิ้งเดี๋ยว
เนี่ยค่ะจะเป็นตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ
อันนี้เขาเรียกแมงสดิ้ง
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอันเนี้ย
เหมือนกันค่ะ
อ๋อสองถุงก็พอ
ค่ะ เจ้า
สองถุงนี้เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้
ค่ะ <laughs> เจ้า มัดไว้ก่อนไหมคะ
มัดไว้ก่อนครับ
เจ้า
ยังไม่กิน
ยังไม่กินนะ
สักแป๊บสักแป๊บเดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จก่อน
<laughs> เจ้า เจ้า
นี่ครับครับ หอมๆเลยนะ
ค่ะ เจ้า
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ ดักแด้ ซื้อแม่ค้าเมื่อกี้ นี่จิ้งหรีด
ขาขยำ
จิ้งหรีดทอด จิ้งหรีดขาว จิ้งกุ่ง ใช่ไหม
เนี่ยเหรอ
ตาเหนือเขาเรียกแบบจิ้งกุ่งด้วยเลย
อื้อหือ
อร่อยไหม
มันจิ้งหรีดอ่ะ
มันดีนะ เนี่ยดู อร่อย เราจะใส่ซอสมา
ต้องไปมีน้ำขายเปล่าวะ
ดักแด้
เอ๊ะ ไอ้นั่นยังไม่หมดอ่ะแมลงอ่ะ ยังไม่เข้าเยอรมันมั้ง ชายแดน หลายที่นะ เนี่ยมันจะ อายุขนาดนี้แล้วอะ
รักเลย
กลับมาแล้วเหรอ
บุกรุกที่ อุทยาน ไม่ได้มา
เมื่อได้เวลา เราก็ออกเดินทางกันต่อ มุ่งหน้าสู่จังหวัดน่าน
ดูรถมาคันหนึ่งดูรถ
โอ้เสียงยางดังกว่าเสียงเครื่องว่ะ มาโว้เลย
แน่นอน ไส้กรอกอะไรครับเนี่ย
ไส้กรอกจัมโบ้หมูวุ้นเส้นค่ะ
หมูวุ้นเส้น
ค่ะ
อ๋อ
แบบนี้วุ้นเส้นแบบนี้หมู
คนละไม้อิ่มเลย
อิ่มเลยอิ่มทั้งวันเลยอิ่มยันเย็นเลย
จัมโบ้จริงๆ
โอเคครับ
ไม่ตัว
ข้างมากเลย ผมอยู่ปตท แล้วก็มีร้านลาบ จังหวัดน่านครับผม